สวัสดีครับ พบกับผมชาลอนนะครับ แอดมินจากเซิร์ฟ Jupicraft นะครับผม เราขอแนะนำ AI ตัวใหม่นะครับผม TSZ Much Like PK นะครับผม AI ตัวนี้นะครับ มันสามารถตอบสนองกับ เป็นคู่หูในการเล่นเซิร์ฟ Jupicraft ของคุณได้นะครับผม ผมเพิ่งเขียนมันขึ้นมาเองแล้วมันก็มีประสิทธิภาพมากเลยครับแล้วมันก็สามารถที่จะ
ไม่อยู่ใน
ทำกับข้าวให้คุณแดกในเซิร์ฟได้นะครับผมมันสุดยอดจริงๆเลยนะครับผมไม่เคย เจอ AI แบบนี้มาก่อนมันค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับผมดูครับมันจะกระโดดข้ามแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับผมมันกำลังใช้สมองในการแก้ไขปัญหาแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับผมว่ากูจะโดดข้าม
มึงหัวเราะอะไรขนาดนั้นวะ
โดดลงไปไอ้สัตว์ ตกตายอี ไอ้สัตว์เอ้ย
จริงๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย โทษทีนะครับผมเมื่อกี้นี่เป็นข้อผิดพลาดของ AI นะครับผมมันก็ มันค่อนข้างจะบั๊กกับแพลตฟอร์มตรงนั้นนะครับแต่เราจะสาธิตในการ โอ้โคตรแหลกเลยเฮียสาธิตในการ กระโดด นะมันจะค่อยๆเดินนะครับมันจะเดินอย่างระมัดระวัง นะครับผมแล้วมันก็จะเดินตามผมด้วยนะเห็นไหม
หยุดแดกบ้างนะ
ครับ เขาแบบกำลังแก้ปัญอัลกอริทึมแก้ไขปัญหาในการว่ายน้ำอยู่นะครับ เขากำลังจะหาวิธีการขึ้นบกโดยใช้ใบบัวนะครับผม เขากำลังจะแบบว่าหาวิธีการขึ้นโอ้ยเย็ดแม่ เขาขึ้นบกมาได้แล้วนะครับผม นะฮะแล้วเขาก็กำลังจะไปเก็บเกี่ยวข้าวนะฮะ เขาจะไม่เก็บเกี่ยวข้าวนะครับผมมันอยู่ spawn มันติด spawn protection นะครับผม ก็บางที AI คุณก็อาจจะโง่นิดนึงนะครับในเรื่องของการดำน้ำนะครับมันจมน้ำตายนะครับก็ช่างแม่มันครับซื้อตัวใหม่นะครับผมมีขายแล้วนะครับตัวละ 3,500 True นะครับผม True Wallet หรือ True Money หรือ PayPal อะไรก็ได้นะครับผม เราสามารถคุยกับมันได้นะครับแต่มันจะตอบช้านิดนึงมั่ง
โอ้ฟีเจอร์นี่สุดยอด
Nope.
เลย
ไอ้กำลังอัลกอริทึมอยู่
กดลงไปเร็วไอ้สุด
เกิดที่อะไรขึ้นในเซิร์ฟวะ
ไม่ขุดลงไปตกโลกตายเลย เรามีอควาเรียมนะฮะเรามีแบบอควาเรียมพร้อมแบบมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ที่อยู่ข้างในอควาเรียมนะครับผมซึ่ง ในอควาเรียมเนี่ยมันจะมีปลาอยู่พันหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เงินในประเทศไม่ค่อยไหลเวียนเท่าไหร่นะครับผมเป็นปลาอัปมงคลนะครับผม เขานอนตรงใต้ลิ้นปลาวาฬ Yeah นะครับผมเนื่องจากว่าเขานอนแล้วนะครับผมเราก็จะ ทำการนะครับผม ปั๊บกลางวันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เขากำลังเดินลงไปที่อควาเรียมของเรานะครับสร้างโดยบอสดี้และพวกเราเองนะครับผมให้เครดิตนะครับ
Hey guys, so if your car's not starting and you're hearing all kinds of rapid clicks around your dash, or when you're actually turning the key, you'll hear it click over and over like this.
ข้าม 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 ข้าม